พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนายความ วันนี้จะมาแชร์นะครับ หัวข้อกฎหมายเรื่องของสามีค้ำประกันหนี้ให้คนอื่น ภรรยาต้องร่วมรับผิดด้วยหรือไม่นะครับ ครับกรณีที่นะครับสามีไปทำสัญญาค้ำประกันนะครับ โดยที่นะครับภรรยาเนี่ยได้ลงลายมือชื่อในหนังสือให้ความยินยอมทั่วไป ไม่ได้ระบุข้อความจำเพาะเจาะจงนะครับ ต่อมานะครับ ลูกหนี้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติตามสัญญากู้ยืมเงินได้นะฮะ เป็นผลให้นะครับ เจ้าหนี้เนี่ยใช้สิทธิ์นะครับ เรียกร้องฟ้องนะครับ สามีในฐานะผู้ค้ำประกันนะครับ และฟ้องภรรยาในฐานะคู่สมรสนะครับ โดยอ้างว่านะครับ การลงลายมือชื่อในหนังสือยินยอมทั่วไปนั้นนะครับ ถือว่าเป็นการให้สัตยาบันนะครับ ตามกฎหมาย ซึ่งนะครับภรรยาจึงเป็นลูกหนี้ร่วมต้องรับผิดชดใช้ให้แก่เจ้าหนี้ตามสัญญาค้ำประกันด้วยนะครับ ประเด็นนี้เนี่ยที่น่าสนใจก็คือว่าการลงลายมือชื่อในหนังสือยินยอมทั่วไปดังกล่าวนั้น ถือว่านะครับเป็นการให้สัตยาบันตามกฎหมายหรือไม่นะครับ และภรรยาจะต้องรับผิดชอบชดใช้หนี้ให้แก่เจ้าหนี้ตามสัญญาค้ำประกันในฐานะลูกหนี้ร่วมหรือไม่นะครับ เดิมนะครับมีแนวคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยหลายฉบับวินิจฉัยไว้ว่านะครับ การที่นะครับสามีหรือภรรยาลงลายมือชื่อนะครับ ในสัญญากู้ยืมเงินในฐานะพยานนะครับ หรือลงลายมือชื่อในหนังสือให้ความยินยอมทั่วไป เพื่อให้คู่สมรสไปกู้ยืมเงิน หรือนำทรัพย์ไปจำนอง ก็ถือว่าเป็นการให้สัตยาบันนะครับ ตามกฎหมาย ทีนี้เนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ตามกฎหมายเนี่ยบอกว่าหนี้ที่นะครับ สามีภรรยาเป็นลูกหนี้ร่วมกันนะครับ ให้รวมถึงหนี้นะครับ ที่สามีหรือภรรยาเนี่ยก่อให้เกิดขึ้นในระหว่างสมรสนะครับ ก็คืออะไรบ้าง หนึ่งนะครับหนี้เกี่ยวกับการจัดการบ้านเรือนนะครับ และจัดหาสิ่งของจำเป็นสำหรับครอบครัวนะครับ สอง หนี้ที่เกี่ยวข้องกับสินสมรสนะครับ สาม หนี้ที่เกิดขึ้นมาเนื่องจากการทำงาน ซึ่งสามีภรรยาทำงานด้วยกันนะฮะ นี่คือตัวอย่างนะครับ การที่นะครับคู่สมรสของท่านเนี่ยไปลงลายมือชื่อค้ำประกันหนี้ให้บุคคลอื่นนะครับ โดยที่ท่านไม่ได้ยินยอมหรือให้สัตยาบันนะครับ นะครับ เพียงแต่นะครับ แค่ลงลายมือชื่อในหนังสือให้ความยินยอมทั่วไปนะครับ ท่านเองเนี่ยสามารถยื่นคำให้การสู้คดีได้นะครับ ซึ่งแนวนะฮะก็คือพูดง่ายว่านะครับ หากเป็นมูลหนี้อื่นนะครับเช่นนะครับกู้ยืมเงินหรือจำนองนะครับ หรือเป็นหนี้ที่สามีภรรยาเป็นลูกหนี้ร่วมกันนะครับ ท่านก็ต้องปรับแนวทางสู้คดีนะครับตามข้อเท็จจริงหรือหลักฐานเป็นเรื่องๆไปนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ในกรณีที่คู่สมรสไปค้ำประกันบุคคลอื่น โดยที่ท่านไม่รู้เห็นนะครับไม่ได้ให้สัตยาบันนะครับ เมื่อลูกหนี้นะครับผิดนัด ไม่ชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้แล้วนะครับ ท่านเองนะฮะจะต้องไม่แสดงพฤติการนะครับอันเป็นการให้สัตยาบันเช่นนะครับ ชำระเงินต้นหรือชำระดอกเบี้ยแทนคู่สมรสเนี่ยนะครับ หรือนะครับลงลายมือชื่อในหนังสือรับสภาพหนี้นะครับ ซึ่งพวกนี้นะครับเป็นการให้สัตยาบันที่จะชำระหนี้แทนคู่สมรส ซึ่งจะทำให้นะฮะการต่อสู้คดีของท่านเนี่ยจะยากขึ้นนะครับ ครับผมเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ หากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมและยากจนท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือท่านให้ฟรีท่านสบายใจได้ครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อและขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความสวัสดีครับ